ทิ้งช่วงห่างจากภาค Fury Road ไปนานถึง แปด ปีครับ วันนี้หนังในจักรวาล Mad Max กลับมาอีกครั้งในภาคที่ชื่อว่า Furiosa ครับ prequel ที่จะเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าของภาคที่แล้ว ดังนั้นหนังทั้งสองเรื่องเนี่ยระหว่าง Furiosa และก็ Fury Road จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันครับ ก่อนจะไปว่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในหนัง คาดหวังยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mad Max ในภาคนี้ อยากเห็นอะไรภายในหนังครับ ผมเชื่อว่ามีไม่น้อยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนที่ติดตามมาตั้งแต่ สาม ไตรภาคแรก หรือว่าจะดูภาคปี สองพันสิบห้า ที่ติดใจธีมแล้วก็อารมณ์ของ Fury Road อยากกลับไปรู้สึก feel บ้าคลั่งแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ตัวผมเนี่ยก็แอบหวังเอาไว้แบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะสมหวังหรือเปล่า วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้สึกให้ฟังกันครับ กับ Furiosa A Mad Max Saga Review by mheemovie แต่ก่อนอื่นไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจอย่าง Zenmarket กันก่อนนะครับ อดีตนั้นหอมหวานเสมอครับ เคยนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยนั่งเล่นเกมกับเพื่อนสมัยที่เรายังเด็กได้ไหม แม้ว่ามันอาจจะเก่า การเล่นและภาพกราฟิกต่างๆ ก็ไม่ได้อลังการเหมือนในปัจจุบัน แต่ความรู้สึกสนุกสนานนั้นไม่แพ้กันเลยครับ แต่ว่าจะหาเครื่องเล่นเกมเรโทรพวกนี้มาเล่นเนี่ย แล้วก็สัมผัสความรู้สึกของวันๆอีกครั้งไม่ง่ายเลยครับ มันหายากหรือไม่ก็ราคาแพงจนเกินจะเอื้อมถึง แต่ฝันนั้นไม่ไกลอีกต่อไปครับ ผมมีตัวช่วยดีๆมาบอกต่อกับ Zenmarket เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราครับ เว็บไซต์สำหรับสั่งของจากญี่ปุ่นสุดสะดวกที่ใครเคยลองแล้วจะติดใจ ทำให้การสั่งของนั้นไม่ยากอีกต่อไปครับ ใครยังไม่เคยลองเนี่ยกดเข้าไปเล่นๆในเว็บไซต์ของ Zenmarket ดูก่อนก็ได้ แล้วจะตกใจว่าเดี๋ยวนี้การสั่งของจากญี่ปุ่นมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มีภาษาไทยแล้วก็คำนวณทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ แถมราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดอีกด้วย การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สอง ล้านคนครับ คราวนี้กลับมาพร้อมกับแคมเปญฉลองครบรอบ สิบ ปี จัดหนักโปรโมชั่นมากมายครับ ทั้งได้แต้มแล้วก็ส่วนลด ใครกำลังเล็งสินค้าตัวไหนอยู่ก็ไปดูได้เลยครับ สำหรับผมก็ต้องเครื่องเกมที่เคยเล่นในวัยเด็กนี่แหละ อยากได้ที่ original แล้วก็สภาพสมบูรณ์ที่สุดครับ ช่วงนี้เนี่ยคุ้มค่าสุดๆแล้วครับ ไม่อยากให้พลาดกันกับโปรโมชั่นจาก Zenmarket ในรอบนี้ พิเศษสำหรับแฟนช่องหมีมูฟวี่นะครับ สมัครผ่านลิงก์ด้านล่างแล้วจะได้รับแต้มเพิ่ม แปดร้อย เยนจากเดิม ห้าร้อย เยนครับ ใช้เป็นส่วนลดได้อีก เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ description นะครับ ฝาก Zenmarket ไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวหลายสิบปีก่อนหน้า Fury Road ครับ เด็กน้อยนามว่า furiosa เธอถูกพรากออกมาจากบ้านเกิดโดยสมาชิกของแก๊งที่นำโดยเดเมนตัส ขุนศึกแห่งดินแดนนรก ผู้ขึ้นชื่อในเรื่องความโหดร้าย ตัวตนของ furiosa ทำให้มันรับรู้ว่ายังมีดินแดนอุดมสมบูรณ์หลงเหลืออยู่ และการตามหามันจะทำให้ชะตาชีวิตของเด็กน้อยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป furiosa ต้องเผชิญและเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่เหมือนกับนรกบนดิน เป้าหมายของเธอมีเพียงหนึ่ง แก้แค้นคนที่มันพรากทุกอย่างไปจากเธอให้ได้ เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ ติดตามได้ใน Furiosa A Mad Max Saga ครับ ต้องบอกว่า มันเป็นหนังที่ห่างไกลกับภาค Fury Road อยู่พอสมควรทีเดียวครับ คนละ feel กันเลย สิ่งที่ Furiosa เน้นย้ำและนำเสนอนั่นก็คือเรื่องราวครับ มากกว่าจะเป็นอารมณ์และฉากไล่ล่าสุดดูเดือด ตัวหนังมาเพื่อเล่าครับ เล่าจริงๆเลยแหละ มันไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆอีกแล้ว เวลาในหนังภาคนี้เนี่ยจะกินเวลายาวนานเป็น สิบ ปีเลยทีเดียวครับ มันไม่ได้เล่าแค่ตัว Furiosa อย่างเดียว แต่รวมไปถึง Wasteland ด้วย สถานที่ต่างๆที่เราเคยได้ยินในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นมันจริงๆแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Gastown Bullet Farm หรือว่าแม้แต่ Citadel เราจะได้เห็นภายในได้เห็นสภาพแวดล้อมของมันมากขึ้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น นอกจาก Immortan Joe แล้วเนี่ยขุนศึกอื่นๆในทะเลทรายในนรกนี้มีอะไรบ้างครับ ด้วยความที่มันมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะ เวลาที่ใช้เนี่ยก็มากตามไปด้วย แค่นี้มันก็เป็นหนังที่แตกต่างจาก Fury Road โดยสิ้นเชิงไปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปว่าถึงส่วนอื่นๆเลย แต่ต้องถามก่อนครับว่าส่วนเนื้อเรื่องที่หนังเล่าเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามากเลยทีเดียวครับ แม้ว่าจะยังคลุมเครือในหลายๆส่วน โดยเฉพาะกับถ้าเราโยงไปถึงไตรภาคตั้งต้นของมันด้วย คำถามพวกนั้นเนี่ยยังไม่คลายตัวออกมา แต่ถ้ามองจุดที่เชื่อมไปแค่ Fury Road แล้วถือว่า Furiosa นั้นทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับ เหมือนกับตัวจอร์จมิลเลอร์ผู้กำกับเนี่ยจงใจจะแบ่งแยกหนังออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนปูและส่วนบูยังไงอย่างนั้นครับ มันไม่ได้หมายความว่า Furiosa ไม่บูนะครับ แอคชั่นในเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าเยอะมากนะครับ สู้กันเกือบทั้งเรื่อง อันนี้พูดจริงๆ เพียงแต่ว่ามันไม่เยอะเท่ากับ Fury Road ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่บ้าคลั่งเท่านั่นเองครับ จริงอยู่ครับว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยยังให้ความรู้สึกทุลักทุเล เรายังได้ดูการต่อสู้แบบฉลาดฉลาด แถมยังสร้างสรรค์ มีน้อยแต่ใช้คุ้มใช้สุด อันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Mad Max ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ครับ กลยุทธ์การเข้าตีรถภาคที่แล้วที่คิดว่ามันช่างคิดแล้วเนี่ยมาใน Furiosa แม่ต้องบอกว่าคิดได้ยังไงครับ อันที่จริงภาคนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีความโหดมากกว่าเดิมด้วยนะครับ หลายๆฉากก็ชวนเจ็บแบบต้องร้องซีดกันเลยทีเดียว แต่อย่างที่บอกไปครับ มันไม่บ้าเท่าครับ ใน Fury Road เนี่ยเหมือนใช้จินตนาการนำเรื่องราว เรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ ขอซีนแอคชั่นที่เดือดโคตรๆเอาไว้ก่อน ทำยังไงก็ได้ให้มันคลั่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ Furiosa ไม่ได้ออกแบบมาในแนวทางนั้นเลยครับ มันสนุกแน่นอนครับ แต่ระหว่างซีนต่อสู้เนี่ยก็มีเรื่องราวให้คิดอยู่ในหัวเต็มไปหมด จะต้องทำยังไง เรื่องราวไปทางไหน และที่สำคัญครับ ภาคนี้เนี่ยตัวไฮไลท์สำคัญอย่างวอร์บอยก็มีบทบาทไม่เท่ากับภาคก่อนหน้าครับ เด็กหนุ่มบูชาเครื่อง วี แปด ถูกแทนที่ด้วยพวกแก๊งมอไซค์ศัตรูในภาคนี้เนี่ยโฟกัสหลักๆจะไปอยู่ที่ตัวของเดเมนทัสหมดเลยครับ พี่แกจะให้ feel หัวหน้าแก๊งหัวโจก ซึ่งขนาดไม่เสพยาก็ยังคลั่งถึงขีดสุดแล้วนะครับ ผมชอบวายร้ายตัวนี้แบบสุดๆเลยแหละ พี่แกเนี่ยให้ feel ติดดิน ไม่ฉลาดล้ำ แต่ว่าก็ไม่โง่นะครับ มีความเจ้าเล่ห์ดันทุลังสูง แบบอยากได้กูก็ต้องได้ครับ ก็รู้สึกว่าเจ๋งดีนะครับ แถมความโหดของพี่แกเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ นับตั้งแต่แรมซี่โบลตันของซีรีส์ Game of Thrones แล้วเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคยรู้สึกอยากจองล้างจองผลาญจนกระทั่งมาเจอกับเดเมนทัสในเรื่องนี้เนี่ยแหละครับ คือพูดกันตรงๆเนี่ยมันก็มีตัวละครที่โหดกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าโหดแล้วกวนประสาทระดับนี้เนี่ยหาไม่ง่ายนะครับ เสียแต่ว่าลูกกระจอกของพวกพี่แกเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับพวกวอร์บอยเลยแม้แต่นิดเดียวครับ การที่เราไม่ได้เห็นคนคลั่งอมน้ำมันมาพ่นไฟใส่ท่ออีก แล้วจะให้มันเดือดเท่ากันเนี่ยก็คงจะยากครับ มาพูดถึงตัวเอกของเราอย่าง furiosa กันหน่อย นี่คือหนังที่อุทิศให้กับเธออย่างเต็มเปี่ยมครับ การที่ได้ดูที่มาของตัวละครสุดเก่งกาจนี้ แม้จะพอรู้บทสรุปคร่าวๆแล้วเนี่ยมันก็ยังน่าสนใจอยู่ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ ฉากต่างๆ ที่ทำมาถึงขั้นที่เรียกว่า ถ้าเราเป็น furiosa ก็คงยอมแพ้ต่อโชคชะตาไปนานแล้ว เป็นหนังที่รู้สึกว่า เออ ตัวเอกของเราเนี่ยแม่งแค้นจริงๆว่ะ แค้นแล้วแค้นอีก ขยี้ให้ถึงขีดสุดครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าน้องอัญญาเนี่ยจะเล่นฉากแอคชั่นหนักๆออกมาเป็นยังไง ปรากฏว่าไม่มีปัญหาครับ แข็งแรงสมกับที่ตัวละครนี้ควรจะเป็น ส่วนน้องคนที่แสดงเป็นเวอร์ชั่นเด็กเนี่ยก็ต้องชื่นชมครับ เล่นได้ดีมากเช่นเดียวกัน ยังไงก็ลองไปดูนะครับ บอกแบบนี้แล้วกันครับ furiosa เนี่ยเป็นหนังในจักรวาล Mad Max ที่มาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวในโลกนี้ให้กว้างขึ้นครับ เติมเนื้อหาที่ขาดไปให้สมบูรณ์ แต่ว่าความเดือดเนี่ยยังไม่เท่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดู Fury Road เนี่ยเรารู้สึกอยากเอาสีเงินเมทัลลิกมาพ่นใส่ปาก หันไปหาเพื่อนแล้วว่า witness me ก่อนจะกระโดดลงคลองข้างบ้านเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็จะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นครับ ถ้านับเฉพาะความมันแบบเพียวๆ เทียบกับ Fury Road นะครับ ไม่เทียบกับหนังเรื่องอื่นเลย น่าจะเป็นประมาณ ห้า เต็ม สิบ ครับ แต่ว่าการเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ยุติธรรมครับ อันที่จริงความเดือดใน Furiosa เนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับแถวหน้าของหนังแอคชั่นเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน Fury Road เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำซ้ำได้อีกแล้วนะครับ และเมื่อเราต้องเอาความคาดหวังที่สูงลิ่วแบบนั้นมาเทียบกับหนังอย่าง Furiosa มันก็เลยน่าเศร้าสักนิดหนึ่งครับ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ จาก mheemovie ให้กับ Furiosa เรื่องนี้ครับ ขึ้นอยู่กับคุณจะพอใจกับมันแค่ไหนครับ อาจจะมีเหนื่อยๆบ้างในบางจุด แต่ผมดูแล้วรู้สึกชอบจริงๆนะ ต้องบอกว่าดูหนังเรื่องนี้จบแล้วกลับบ้านไปดู Fury Road ทาง Netflix เนี่ย โอ้โห มันต่อเนื่องกันแบบสุดๆครับ ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นไปอีก มันเหมือนกับหนังที่เติมเต็มกันละกันครับ อีกคำถามครับ IMAX คุ้มไหมเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าเฉยๆ คิดว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ ดูเหมือนว่าไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องดู IMAX เลย เอาที่สะดวกดีกว่าครับ และเช่นเคยนะครับ ผมบอกทุกครั้งและบอกเสมอครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ สนุกไม่สนุกตัวและตาของคุณเองเท่านั้นที่จะเป็นคนตอบครับ การล้างแค้นเลือดระหว่างหญิงสาวและขุนศึกแห่งแดนโลกร้างจะเดือดแค่ไหน พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองได้แล้ววันนี้กับ Furiosa A Mad Max Saga ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์และระบบ IMAX